ครับแล้วที่นี่อีกร้านหนึ่งนะครับคือร้านศักดานะครับก็ตั้งอยู่ที่ตรงตรงข้ามนะครับวัดบ้านฮวกนะครับที่นี่ก็เป็นศูนย์รวมผ้าทอพื้นเมืองนะครับของบ้านฮวกนะครับ ผมจะพาท่านไปเยี่ยมชมภายในร้านนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านศักดาบ้านฮวกนะคะ ร้านศักดาบ้านฮวกเป็นร้านศูนย์จำหน่ายผ้าทอนะคะ ผ้าทอมีหลายชนิดมีผ้าไหมประดิษฐ์ ผ้าลายโบราณ แล้วก็ผ้าไหมสอดดิ้นทอมือนะคะอ่า ยังไงก็ขอเชิญชมด้านในเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็เชิญชมสินค้าภายในร้านนะคะ มีสินค้ามากมายหลายชนิดหลายประเภท ต่อไปนะคะ ขอเชิญแนะนำให้รู้จักกับคุณแม่เพียรศักดาคุณนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านจะแนะนำเกี่ยวกับสินค้าและเกี่ยวกับผ้าทอนะคะ รายละเอียดต่างๆค่ะ เชิญเลยค่ะ
เจ้า สินค้าในร้านศักดานะเจ้าหนึ่งเป็นผ้าฝ้ายนะเจ้าเอาผ้าฝ้ายต่อมือนะฮะมันจะเป็นลายโบราณนะเจ้า อ่าสินค้าของเรามีหลากหลายสีนะเจ้า อ่า แล้วแต่ท่านชอบถ้าสินค้าผ้าฝ้ายเนี่ยนะเจ้าจะย้อมด้วยเปลือกไม้นะฮะเปลือกไม้แล้วก็เวลาการใส่ก็ ใส่ได้สบายนะเจ้าบ่ฮ้อนนะเจ้า ต่อไปนะเจ้า เป็นผ้าถุงลายโบราณนะเจ้าเป็นของ อ่าเป็นของเป็นของคนสมัยก่อนนะเจ้าที่เป็นทอด้วยมือนะฮะเป็นผ้าฝ้าย อันนี้มันจะแคบๆน้อยนะเจ้าแต่ก็ อ่าสวยงามนะเจ้าการทอการฮื้อสีสันนะเจ้าเป็นคนสมัยโบราณนะฮะ ต่อจากนั้นไปก็จะเป็นจะเป็นไหมประดิษฐ์นะเจ้าไหมประดิษฐ์นี่ ทำอ่า ทอด้วยมือเหมือนกันนะเจ้าแต่ก็ย่างให้สีสดๆนะเจ้าสีสีสดเนี่ยสำหรับคน อ่าคนนมนะเจ้า ใส่แล้วดีเจ้าบ่บ่บ่ฮ้อนนะฮะแล้วก็บ่ฮดนะเจ้าบ่เละนะเจ้า อ่าใส่ได้สบายนะเจ้าตัดได้ได้หนึ่งชุดนะฮะ ไหมประดิษฐ์เหมือนกันนะเจ้าอันนี้สอดสอดดิ้นทองลงไปนะเจ้าอ่าย่างให้สวยงามนะเจ้า อันนี้ อ่าการท้อนะเจ้าจะสอดไหม อ่าสีทองลงไปบางอันกับไหมสีเงินมันกับไหมสีทองนะเจ้าจะย่างให้สวยงามนะเจ้าอ่า ผ้าผ้าฝ้ายตัวนี้อ่าสำหรับงานกลางคืนนะเจ้าจะเด่นมากเลยฮะใส่ กับบ่บ่คันนะเจ้าการออกแบบก็แล้วแต่ช่างไปจะออกแบบนะเจ้าจะตัดดัดให้มันงามก็แล้วแต่ช่างเปิ้นนะเจ้า อันนี้ก็เป็นผ้าฝ้ายนะเจ้า ฝ้ายนี่บะซอดไหมบะซอดดิ้นนะเจ้าเป็นฝ้ายธรรมดาแต่ทอด้วยมือนะเจ้า ดอกนี่จะเป็นดอกโบราณนะเจ้า ย่างให้สวยงาม ของ อ่าของบ้านฮวกเขาจะมี ลายโบราณแล้วก็ อ่าลาย จะเป็นลายดอกจกนะเจ้าบ้านเฮาห้องดอกจก แล้วก็ ให้สีสันไปตามโทนสีนะเจ้า ถ้าจะออกม่วงก็คือโทนไปต้องม่วงถ้าออกแดงก็โทนไปตั้งแดงนะเจ้าเพราะว่าจะให้มันไปตามโทน เจ้าและสินค้าของเขาก็ที่จะให้เลือกได้ให้ชมได้หลายหลายประเภทนะเจ้า ต่อไปก็เป็นผ้าฝ้ายเหมือนกันนะเจ้าจะอันนี้จะเป็นลายสามมิตินะเจ้า อันนี้จะลายลายฝั่งในนะเจ้าอันนี้จะเป็นเส้นยืนสีขาวนะฮะทอด้วยสีครีมนะเจ้าแล้วก็สอดไหมออกเหลืองทองๆนะเจ้าเวลาตัดแล้วมันจะเงานะเจ้า อ่าสินค้าของเขา มี เพื่อนักท่องเที่ยวได้ได้ซื้อได้ชมกันนักนะเจ้า เจ้าอันนี้นะเจ้าอันนี้เป็นผ้าฝ้ายทอมือนะเจ้าอันนี้เป็น เป็นลายเป็นลายโบราณเหมือนกันนะฮะ อันนี้การทำละเอียดมากเลยเจ้าแล้วก็ อ่าให้สีสันสวยงามนะเจ้าเหมาะสำหรับเป็นคุ้มไหลแล้วก็ผ้าปูโต๊ะนะเจ้า ตัดเสื้อก็ได้หนึ่งตัวนะเจ้าตัดกระโปรงก็ได้หนึ่งตัวนะเจ้า
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับสินค้าที่คุณแม่ได้แนะนำไปนะคะอ่าสินค้ายังไงก็อย่าลืมมาแวะเยี่ยมชมบ้านฮวกของเรานะคะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ที่ว่าที่มีจุดน่าสนใจเยอะแยะมากมายอยากให้ทุกคนได้มาแวะเยี่ยมชมแต่ขอบคุณมากนะคะที่สำหรับได้มาเยี่ยมชมร้านศักดาบ้านฮวกถ้าสนใจสินค้านะคะ ติดต่อได้กับคุณเพียรศักดากุลนะคะหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ ห้าสี่แปดแปดศูนย์ห้าสี่หกแล้วก็ศูนย์แปดเก้าสองหกสี่ห้าหนึ่งศูนย์สามค่ะขอบคุณมากค่ะ
อย่าลืมนะครับบ้านฮวกนะครับมีสิ่งดีๆให้ท่านมาเยี่ยมชมและสัมผัสเยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีนะครับชายแดนไทยลาวตลาดนัดชายแดนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือผลิตภัณฑ์ของพี่น้องชุมชนนะครับผลิตภัณฑ์ผ้าทอผ้าทอมือหลากหลายชนิดหลากหลายรูปแบบยังไงก็ขอเรียนเชิญนะครับบ้านฮวกอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับขอบคุณครับ